สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira นะจ๊ะ ก็วันนี้เนี่ยจะมาทำคลิปรีวิวเซเว่นค่ะ เป็นของที่วางออกใหม่แล้วก็แพ็กเกจน่ารักมากๆนะจ๊ะ ก็เลยต้องซื้อมารีวิวนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นของ Ustar Majory Creamy Lip and Cheek นะคะ ก็ที่ 7-Eleven เนี่ยจากที่แน็กตามหาดูนะคะ จะมีแค่ 2 สีนะ เป็นเบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 ซึ่งแน็กก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีกี่สีนะคะ แต่แถวบ้านแน็กไปตามล่ามา 3 สาขาแล้วมีแค่เบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 เนาะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้แล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ ก็มาดูกันที่แพ็กเกจก่อนเลยนะคะ แพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะซองแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับครีมซองทั่วไปเลยนะ จะมีฝาหมุนให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 49 บาทเนาะอ่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลด้านหลังของเขานะตามนี้เลยค่ะโอเค เดี๋ยวเรามาแกะลองสีกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ลองกันที่เบอร์แรกนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 01 Macaron Sweet นะจ๊ะ ให้ดูหัวแปรงของเขา หัวแปรงของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความเปื้อนเล็กน้อยนะคะ ตรงด้ามให้ดูสีจ้ะ สีก็จะหวานๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นชมพูแบบ บานเย็นนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองที่แก้มแล้วกันนะคะ โอเค ลองที่แก้มก่อนเลย นี่สีหวานมาก แล้วก็เนื้อมีความใสๆนะคะ เกลี่ยง่ายเลยนะ วันนี้เราก็มารีวิวบนรถนะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะเบื่อพื้นหลังสีขาวอีกแล้ว <laughs> ออกมาบ้าง เปลี่ยนฉาก background บ้าง ซึ่งตอนนี้ยังแบบไม่รู้จะเอาฉากอะไรก็เอาบนรถก่อนละกัน เพราะว่ามีแอร์ค่ะ เย็นดี <laughs> จากนั้นก็มาลองกันที่ปากนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวลองทาแบบเบลอๆก่อนเนาะ ทาแบบบางๆเบลอๆอะไรเงี้ย ก็สีหวานมาก ปากดูสดใสนะคะชมพูละเลื่อนะอ่ะให้ดูกันใกล้ๆนะคะ แล้วก็ปากอาจจะแห้งสักนิดนึง เพราะว่าแน็กรีบออกจากบ้านมากนะ ก็เลยลืมทาลิปมันนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวทาแบบเต็มปากให้ดูเนาะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างบางเบาเลยนะคะสีเบอร์ 1นะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลย ซึ่งเป็นสีชมพูที่แบบว่าหวานๆเลยนะคะ ค่อนข้างสดใสนะคะ สีชัดเจนนะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่สีที่เป็นแบบทึบแสงอะคือมันจะมีความใสๆเห็นพื้นปากของเราอยู่นิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าทารอบเดียวเนี่ยจะยังเห็นพื้นปากของเราอยู่เล็กน้อยนะคะก็จะประมาณนี้สำหรับสีเบอร์ 01 นะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 02 อันนี้ชื่อสีว่า Cinnamon Roll นะ ซึ่งแน็กเนี่ยลืมเอา cleansing มา ทิชชู่ก็ไม่มีเดี๋ยวใช้นี่เลย ผ้าเช็ดก่อนนะคะสีก็อาจจะแบบ มีความปนๆกันสักนิดนึงอันนี้ต้องขออภัยอ่ะมีความรีบออกจากบ้านมากแต่สิ่งหนึ่งที่แน็กไม่ชอบของตัวนี้เลยก็คือมันเห็นไหมว่ามันเลอะเทอะตรงบริเวณด้ามนะคะเนี่ยคือมันโอ้โห ตัวแท่งแบบ pigment มาแต่มากอ่ะ ให้เลย สีสดมาก แล้วทำไมไม่สวอชที่หลังมือให้ดูก่อน เนี่ยความเบอร์โอเคเดี๋ยวจะปาดให้ดูนะคะสำหรับเบอร์02ก็จะเป็นส้มแบบนี้เลยจ้านะคะก็ตามสไตล์อะนะเวลาที่ยูสตาร์เขาขายลิปสติกในเซเว่นอะไรเงี้ยก็จะมี2โทนนะคะเป็นโทนชมพูแล้วก็โทนส้มอีกสีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็จะเป็นสีที่ ส้ม <laughs> อธิบายอย่างไรก็เป็นโทนสีส้มๆแบบนี้นะคะสดใส สีชัดเจนนะถ้าทาบางๆก็ดูเป็นปากที่ดูระเรื่อนะคะเนี่ยให้ดู นะอ่ะประมาณนี้โอเคเดี๋ยว ทาแบบเต็มปากให้ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แซบไหม แซบสีชัดสุดสีปากชัดมากจะตะโกนทำไมอยู่บนรถ อ่ะก็สำหรับสีเบอร์02นะคะจะเป็นส้มๆอมแดงที่โอ้โห โอ้โหแบบนี้เลยจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะตอนนี้เนี่ยมือแล้วก็อะไรเลอะเทอะเปื้อนเต็มไปหมดเลย โอเคค่ะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปแน็กจะไปทดสอบนะคะการติดทนให้โดยที่เราน่าจะกินข้าวหนึ่งมื้อแหละหรือไม่ก็นั่งทำนั่นทำนี่ผ่านไปหลายๆชั่วโมงแล้วเนี่ยเราจะกลับมาอัปเดตนะคะว่าปากของแน็กเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ว่าเดี๋ยวแน็กขอเช็ดก่อนนะแน็กคิดว่าเบอร์01น่าจะเข้ากับลุคในวันนี้มากกว่านะอันนี้มันส้มมากส้มแบบ น่าดูเพจดูดุเลยนะคะ ก็นั่นแหละเปลี่ยนสีก่อนเปลี่ยนสีก่อนแล้วเดี๋ยวแน็กก็จะไปถ่ายอีกคลิปหนึ่ง <laughs> ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่ผ่านไปสัก 4-5 ชั่วโมงหรือไม่ก็เร็วกว่านั้นแล้วแต่อารมณ์ของแน็กนะคะช่วงนี้แบบ รีวิวตามใจตัวเองมากนะแล้วคลิปนี้ก็รู้สึกว่าพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่รู้สึกไม่ค่อยเป็นทางการเอาเป็นว่าคลิปนี้เรามารีวิวกันแบบชิลๆเป็นกันเองแล้วกันเนาะ โอเคค่ะก็กลับกันมาที่บ้านแล้วนะคะซึ่งเป็น <laughs> ที่บ้านอีกวันหนึ่งนะเพราะว่าวันนั้นที่แน็กถ่ายคลิปเนี่ยพอกลับมาบ้านรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะถ่ายคลิปไม่ไหวก็เลยอ่ะข้ามวันกันไปนะคะแล้วเราก็มาถ่ายกันในวันนี้นะคะและหน้าก็แบบว่าสดจ้าเพราะอะไรเพราะว่าขี้เกียจแต่งแล้วนะช่วงนี้เนี่ยมีปัญหาผิวหน้านิดหน่อยนะคะคือหน้าเกิดอาการลอกแล้วก็แห้งๆอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยแบบยังไม่ค่อยอยากแต่งหน้าเท่าไหร่เนาะอันนี้ต้องขออภัยกันไว้นะคะกับ หน้าที่สดนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยแล้วกันนะคะว่าหลังจากที่แน็กลองใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างอย่างแรกเนี่ยมากันที่การติดทนก่อนการติดทนนะคะหลังจากที่เราได้ทดลองใช้ดูแล้วเนี่ยการติดทนยังเฉยๆนะคะในเรื่องของการทาที่ปากนะก็คืออันนี้เนี่ยเป็นสภาพปากของแน็กหลังจากที่ผ่านไปแล้ว5ชั่วโมงให้ดูกันใกล้ๆนะจ๊ะแทบจะไม่เหลืออะไรเลยมีแบบว่าละเลื่อนละเลื่อนนิดหน่อยนะคะก็คือแน็กไม่ได้กินข้าวเลยนะกินแค่น้ำเปล่าแล้วก็มีกินนมแบบว่าใช้หลอดดูดนะคะคือสภาพปากก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เวลาที่เราแบบนั่งนั่นนู่นนี่นะคะเท้าคางนะคะลิปสติกมันก็จะติดออกมากับที่มือเพราะว่าลิปตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเนื้อ matte ซะทีเดียวนะคะมันไม่ได้แห้งไปเลยก็จะมีแบบว่าความชุ่มชื้นก็ต้องระวังกันสักนิดนึงนะแต่ว่าถึงแม้ว่าการติดทนที่ปากเนี่ยจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าการติดทนที่แก้มเนี่ยดีมากๆค่ะวันนั้นเนี่ยแน็กกลับมาบ้านนะคะผ่านไป 5-6 ชั่วโมงแล้วเนี่ยสีแก้มยังดีอยู่มากๆเดี๋ยวทางเราจะขึ้นรูปไปดูตรงนี้นะจ๊ะคือสีชัดมากเท่ากับตอนแรกที่เราทาไปเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยการติดทนที่ปากยังไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่แต่ที่แก้มดีงามค่ะต่อมานะคะก็เป็นในเรื่องของแพ็กเกจน่ารักนะจ๊ะแบบมุ้งมิ้งสุดๆพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยแต่ว่าแน็กไม่ชอบตรงนี้ของเขาที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเลอะเทอะนะคะคือมันล้นออกมาค่อนข้างที่จะเยอะไปหน่อยเนื้อผลิตออกมาของเขาเนี่ยมันออกมาเกินเหตุนะรู้สึกว่าตรงรูตรงนี้มันน่าจะใหญ่เกินไปแหละเนาะก็เลยไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่นะคะต่อมาเนี่ยก็เป็นในเรื่องของสีอันนี้ก็สวยนะอยู่ที่ว่าชอบโทนไหนกันนะคะต่อมานะคะก็เป็นในเรื่องของเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยอันนี้ค่อนข้างที่จะบางเบาแล้วก็สบายปากอย่างที่บอกเลยก็คือมันไม่ได้แห้งแมตต์มากนะคะก็ถือว่าโอเคทาแล้วไม่ได้หนักปากแต่อย่างใดนะฉะนั้นเนี่ยสรุปโดยรวมนะคะถ้าเทียบกับราคา 49 บาทแล้วก็ถือว่าเป็นของถูกและดีตัวหนึ่งในเซเว่นอีเลฟเว่นที่น่ารักน่าสนใจน่าไปตามน่าไปลองนะคะโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะเลยเพราะว่าสีเนี่ยสดใสมากๆนะโอเคก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปรีวิวเซเว่นนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะแล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์อะไรอยากจะมาพูดคุยหรือว่าเฮ้ยพี่แน็กเคยใช้ตัวนี้แล้วเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะสามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะคะหรือว่าใครอยากจะ request อะไรก็ ข้างล่างใครมีอะไรข้างล่างค่ะคอมเมนต์ได้เลยนะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยแน็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย